ครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้ถ้านักธุรกิจของเราอยากเอาไปเล่าฮะ
เป้ลองอ่านดูแล้วเนี่ยเจ้าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนสารสกัดจากเห็ดเนี่ยค่ะเขามีคุณสมบัติในการลดการอักเสบได้ด้วยนะคะนอกจากในเรื่องของการปรับระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ อืมครับ ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะในวงการแพทย์เขาก็บอกว่าคำว่าอักเสบเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้เกิดโรคร้ายแรงเรื้อรังต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งด้วย
ครับคุณหมอมองว่าการอักเสบนี่มีปัจจัยเสี่ยงถ้ามันเกิดอักเสบที่เดิมซ้ำๆกันและติดต่อกันเป็นเวลานานๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็น <coughs> วันนี้เนี่ยการวิจัยทุกอย่างเนี่ยกำลังมุ่งเข้าไปสู่การลดการอักเสบ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เรารู้ชัดเจนเลยนะครับว่ากระบวนการเสื่อมกระบวนการแก่กระบวนการตายกระบวนการกลายพันธุ์ทั้ง4กระบวนการนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากการอักเสบเรามองไม่เห็นนะครับว่ามันอักเสบบางทีถ้ามันอักเสบที่ผิวหนังเป็นหัวสิวอักเสบติดเชื้อที่ผิวหนังเรามองเห็นแต่จริงๆการอักเสบในเซลล์เรามองเห็นไหมครับ มันเกิดขึ้นทุกวัน
อืม ครับ
เกิดขึ้นในกับทุกเซลล์ของเราเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมอยู่ๆบางคนเนี่ยเอ๊ะทำไมเป็นมะเร็ง
อืม
ทำไมครับนะเอ๊ะทำไมถึงเกิดโรคหลอดเลือดตีบก็เพราะว่ามันอักเสบที่ผนังหลอดเลือดก่อน
ครับ
แล้วไขมันถึงไปเกาะหลอดเลือดที่อักเสบ
ครับ
นะครับเซลล์ที่อักเสบก็จะทำให้เกิดพันธุกรรมเนี่ยถูกทำลายแล้วก็เกิดการกลายพันธุ์ก็กลายเป็นมะเร็ง
จุดขายของ Flavo Glucan ก็คือเสริมภูมิคุ้มกันและก็ลดการอักเสบในระดับของเซลล์นะครับใครควรทานบ้าง
ทุกคนควรจะได้รับสารธรรมชาติเหล่านี้เพียงแต่ว่าเราอาจจะหาไม่ได้ในชีวิตประจำวันดังนั้นวันนี้เนี่ยเราได้รวบรวม ที่เป็นดาวเด่นที่สุดของสารสกัดที่มีการวิจัยว่าสามารถที่จะปรับสมดุล ของการแปรปรวนเนี่ยของภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้กลับมาเป็นปกติได้และวันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่แตกต่างแล้วก็ให้ผลลัพธ์จริงมีงานวิจัยรองรับที่เข้ม